สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็กลับ มาพบกับ พี่น้องแฟนมวยเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตมวยไทยเจ็ดสี ที่จะขึ้นชกกัน ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ มุมสังเวียนก็เลย เอาข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตมานำเสนอให้กับมิตรรักแฟนมวยทุกท่านได้เก็บไว้พิจารณาสำหรับวันนี้นะครับ มวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้นชกกันในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ คู่ที่หนึ่งดาวพลันชัยจะพบกับ หงขาวเอราวัณพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ดาวมา หนึ่งร้อยห้า ปอนด์พอดีไม่ต้องลด ส่วนหงขาวมา หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ลดจุดแปด คู่นี้เลทเปิดตอนนี้นะครับ ดาวฝ่ายแดงต่อ ห้าสี่ คู่นี้ผมก็ยังชอบ ฝ่ายน้ำเงินหงขาวนะครับผมชอบ แข้ง แข้งซ้ายซึ่งเป็นอาวุธ แข้งหน้านะครับปกตินักมวยทั่วๆไปจะออกที่ แข้งแข้งหลัง แต่หงขาวเอราวัณนี่จะใช้แข้งหน้าออกได้ดีมากนะครับซึ่งอาวุธแข้งหน้านี่จะเป็นจะทำให้คู่ต่อสู้ป้องกันลำบากนะครับคู่นี้ผมชอบฝ่ายน้ำเงินหงขาวนะครับให้ลองครับอ ชอบที่อาวุธแข้งหน้า มีแข้งหน้านำ มาทำให้คู่ต่อสู้ลำบากในการตัดสินใจที่จะป้องกันอาวุธ อันนี้ชนิดนี้นะครับคู่นี้ผมให้ลองหงขาวเอราวัณฝ่ายน้ำเงินครับขยับมาดูคู่ที่สองนะครับ มังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์ พบกับน้ำเงินเดอะกัฟพุ่มพันม่วงพิกัด มังกรทองต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมังกรทองมาหนึ่งร้อย สิบหกจุดสองลดจุดสองส่วนเดอะกัฟมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เลทเปิดอ่าตอนนี้นะครับมังกรทองฝ่ายแดงต่อ ห้าสี่ คู่นี้ผมก็ยังชอบที่ฝ่ายแดงมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์นะครับชอบที่การเตรียมตัวของเขามีมากกว่าเยอะกว่าแล้วก็บวกกับ ถ้าเกิดว่า เขามีเพลงเข่าที่ น่ากลัวแล้วก็อันตรายด้วยนะครับเกิดเข้าวงในแล้ว ฝ่ายแดงมังกรขาวนี่จะมีลูกขวางหน้าแล้วก็ค้ำแทงแล้วก็บิดตัวออกข้างๆนะครับ บิดตัวข้างๆแล้วก็ขวางหน้าแล้วค้ำแทงลูกนี้อันตรายมากครับคู่นี้ผมชอบที่ฝ่ายแดงมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์ครับเรทเปิดตอนนี้ต่อ ห้าสี่ ครับ คู่ที่สามนะครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยกับน้ำเงินดีเซลเล็กเอ็มยูเดนพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์กุหลาบดำมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่พอดีไม่ต้องลดส่วนดีเซลเล็กมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุด ห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า ปอนด์นะครับ คู่นี้เรทเปิด ตอนนี้นะครับกุหลาบดำฝ่ายแดงต่อ ห้าสี่ คู่นี้ผม อมองดูนะครับ ส่วนสูง ไม่ได้ได้ได้เปรียบเสียเปรียบกันเลยนะครับไล่เลี่ยกันเลยแต่รู้สึกว่าดีเซลเล็กนี่ร่างกายนี่จะมาดีมากปึกมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้นๆนะครับให้เข้าที่กุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับ เพราะว่ามีลุ้นนับมีลุ้นน็อกเพราะเขามีอาวุธที่หนักทั้งหมัดทั้งศอกที่อันตรายแล้วก็หนักมากมีลุ้น นับลุ้นน็อกได้สบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสามยกไปแล้ว พอเข้าฝ่ายแดงกุหลาบดำแล้วก็สังเกตเหตุสังเกตการนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าอาวุธหนักๆของกุหลาบดำเนี่ยอย่างเช่นหมัดแล้วก็ศอกทำให้ ดีเซลเล็กพะวงแล้วก็กังวลแล้วก็กลัว อย่างนั้นแช่ยาวไปเลยครับแต่ถ้าเกิดว่า ผ่านสามยกไปแล้ว ดีเซลเล็กไม่ไม่รู้สึกเจ็บกับอาวุธของ กุหลาบดำไม่กลัวอาวุธหนักๆของกุหลาบดำนี่ ปลายๆนะครับ ยกสามยกสี่ยกห้านี่ ก็ขยับขยายมาดูดีเซลเล็กได้เลยนะครับเพราะว่า ยกตั้งแต่ยกสี่ยกห้าขึ้นไปนี่จะเป็นแดนของมวยเข่านะครับซึ่งดีเซลเล็กนี่เป็นมวยประเภทมวยเข่า ปอดใหญ่ปลายแรงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิด ผ่านยกสามไปแล้วแล้วมองดูเหตุการณ์ว่า อาวุธหนักของ กุหลาบดำทำอะไร ดีเซลเล็กไม่ได้ผลมากนะก็ขยับขยายได้เลยครับเพราะ ตั้งแต่อันสามถึงตั้งแต่อันสี่ยันอันห้านี่จะเป็นแดนของมวยเข่าครับซึ่งดีเซลเล็กนี่เป็นมวยประเภท ปอดใหญ่ปลายแรงอยู่แล้วครับมีโอกาสพลิกแซงได้เพราะต้นๆนี่กุหลาบดำต้องออกนำไปไปก่อนอยู่แล้วครับคู่นี้ต้นๆเข้ากุหลาบดำแล้วก็สังเกตการให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ดีก็แช่ยาวแต่ถ้าเกิดว่า มองดูอาวุธ ทำอะไร ดีเซลเล็กไม่ได้นี่ขยับขยายทันทีครับเพราะว่าปลายๆนี่ ดีเซลเล็กนี่มวยเข่าปล่อยใจปลายแรงครับเพราะว่าดีเซลเล็กนี่น้ำหนัก ตัวหรือว่า ร่างกายนี่มาดูแน่นปึกเลยครับวันนี้ต้นๆกุหลาบดำไปปลายดีเซลเล็กครับ ขยับดูคู่เอกนะครับ ยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์กับชูเจริญดับดันสารคามพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยอดพนมรุ้งมายอดพนมรุ้งมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง ลดจุดสอง ชูเจริญมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง ลดจุดสอง คู่นี้เลทตอนนี้เปิด ฝ่ายแดงยอดพนมรุ้งต่อ ห้าสี่ นะครับ คู่นี้ ถ้าเทียบฝีมือกันก็ไม่ต่างกัน มวยก็เป็นมวยสไตล์เดียวกันคือมวยเข่าที่สำคัญคือต่อยกันมาถึงหกครั้งแล้วน่าจะรู้ รู้ตื้นลึกหนาบาง กันมากพอสมควรคู่นี้น่าจะเป็นมวยที่คู่ขี้สูสีอีกคู่หนึ่งออยู่ที่การยืนระยะถ้าเกิดว่าใครยืนระยะได้ดีกว่าคนนั้นก็มีโอกาสที่จะ คว้าเข็มขัดรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ไปครองได้นะครับซึ่งวันนี้ชูเจริญดับรันสารคามได้น้ำหนัก ได้เปรียบน้ำหนักอีกสองปอนด์ผมว่าการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับคู่นี้ผมว่า ให้ลองที่ชูเจริญดับรันสารคามฝ่ายน้ำเงินครับเพราะว่าได้น้ำหนักสองปอนด์ น่าจะการยืนระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่าครับแล้วก็ เบียดเอาชนะ ยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์แล้วก็ กระชากเข็มขัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์จากเอวของยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์มาครองได้คู่นี้ต้องดูกันยาวๆถึงปลายๆยกห้าเลยนะครับ เพราะว่าชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นี่คะแนนจะให้กันเป็นยกนะครับ สำหรับมวยที่ชอบก็มีคู่ที่สองนะครับมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์เลทเปิดต่อ ห้าสี่ ผมชอบที่วงในเข่าของเขาที่เหนียวแน่นนึบ แล้วก็ลูกขวางหน้าดันแทงบิดตัวออกข้างแล้วขวางหน้าแล้วก็ดันแทง ลูกนี้เก่งมากครับผมชอบอคู่ที่สองมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์ฝ่ายแดงครับเลทเปิดต่อ ห้าสี่ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่ตัวดีก็ บังทุนไว้หน่อยแต่ถ้าเกิดใครอยู่ตัวไม่ดีก็ต่อออกตัวเพื่อข้ามฝั่งเพื่อเซฟเงินในกระเป๋า ดีกว่าครับเพราะว่ามวยหมัดมวยก็ มีอะไรที่มันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับยังไงก็ save save ไว้ดีที่สุดป้องกันตัวถ้าเกิดอยู่ตัวดีก็ออกตัวบังทุนแต่ถ้าเกิดอยู่ตัวไม่ดีก็ต่อข้ามฟากไปเลยถ้าเห็นท่าไม่ดีนะครับออกตัวดีที่สุดครับแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ